คลิปนี้ครับเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันกับสิ่งใหม่ที่มาจากแบรนด์ realme ครับ มีหลายเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังมากๆเลยแต่จำเป็นจะต้องอุบเอาไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอรีวิวเต็มๆ realme 14 5G กันอีกสักครั้งหนึ่ง เอาแบบว่าครบทุกหัวข้อครบทุกเรื่องราว แต่การแกะกล่องในครั้งนี้เราจะมีข้อมูลติดปลายนวมให้ดูอย่างเล็กน้อย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เตรียมง้างหมัดเตรียมกดตังมาเพื่อจับเพื่อจ่าย ซื้อเครื่องนี้อยากจะเอาไปใช้จะต้องรู้อะไรบ้าง ด้วยความที่ว่าคลิปนี้เนี่ยเขามีการร่วมมือ มีการจับมือ shake hand ร่วมกับทาง Free Fire นะครับเขาก็เลยมี Giftbox อยากจะเอามาโชว์ให้กับคนที่เป็น fanboy ของ realme ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักไปคร่าวๆ กับทั้งมือถือและ Gift Box ของ realme 14 5G ครับ ผมเองอะไม่รู้เลยนะว่าด้านในอะคืออะไร แล้วก็ยังไม่รู้รายละเอียดเลยว่าสิ่งนี้เขาจะแถมให้ เขาจะขายเพิ่ม หรือจะต้องใช้โปรโมชั่นอะไรใด ๆ เพื่อที่จะสั่งซื้อและได้เซตนี้เป็นพิเศษหรือเปล่า ผมยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ครับ ด้วยความที่ว่าบางรุ่นเนี่ยเขาอาจจะต้องการโชว์ซะอย่างเดียว ถ้าผมรู้เมื่อไหร่ ผมจะไปเขียนไว้ให้อ่านเพิ่มเติมในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะ เอาล่ะ เริ่มจากบริเวณด้านหน้าของตัวกล่องนะครับ เอาตามตรงแล้วเนี่ย ผมว่าหน้าตา character อะคล้ายเชอปางปะ <laughs> แต่ว่าเหมือนว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมดูรอบกล่องแล้วมันไม่ได้มีอะไรไปเกี่ยวกับเชอปางอะนะ Real Booyah realme 14 Series 5G โอเคนี่ด้านบนครับ realme X Free Fire เรามาดูกันที่ด้านข้างอยากรู้แล้วว่าเขาอยากจะบอกอะไรเราบ้าง เออฝั่งนี้ดูไม่เหมือนเชอปางครับ <laughs> เริ่มเป็นหน้าคนอื่นแล้วเนาะและนี่ก็คือชื่อตัวละครจริงๆครับ ชื่อว่าเคลลี่ แล้วก็มีชื่อเป็นตำแหน่งตัวละครครับ Special Survival แล้วก็จะมีรายละเอียดตัวละครคร่าวๆนะครับ เขียนไว้ให้เราอ่านอยู่ว่าเขานะมีตำแหน่งมีหน้าที่อะไรในเกม เอาล่ะเราพลิกมาดูกันที่อีกฝั่งหนึ่งครับ Real Booyah ไม่ได้มีรายละเอียดใดๆครับ ฝั่งนี้ realme 6,000 มิลลิแอม Titan แบตเตอรี่อาจจะเดาๆให้คร่าวๆนะครับว่าสมาร์ทโฟน realme 14 5G เนี่ยเขาให้แบตเตอรี่มาเยอะ แต่ฝั่งขวามือครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เหลือบกับแสงเนี่ย มันมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำสีสันมา แต่เหมือนเขาต้องการซ่อนอะไรเป็นนัยยะบางอย่าง หากเราดูกันดีๆแล้วเนี่ยเขาเขียนคำว่า Snapdragon 6 Gen 4 เรามาดูกันที่ฟากฝั่งสุดท้ายครับ ฝั่งนี้เป็นไอคอนมีด เราลองเปิดกล่องไปพร้อมๆกันเชิงนี่เลย โอ้โห ด้านในมีภาษาอังกฤษอีกแล้ว ไอเราก็เก่งซะด้วย <laughs> แปลก็ไม่ค่อยจะออก โอเค Dominate the game the realme 14 Series โอ้โห แล้วก็ยาวไปหมดเลยอะเอางี้ครับ เพื่อความที่ผมจะไม่อ่านผิด และก็ไม่แปลผิด ผมจะแคปหน้านี้ครับ และให้ Google Gemini เพื่อนสนิทเพื่อนรักของผมที่เก่งมาก แปลแล้วก็ให้ทุกท่านได้อ่านเป็น part ภาษาไทยเข้าใจไปพร้อมๆกันเนาะอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็น realme X Free Fire มีการใส่ลูกเล่นให้มันเหลือบแสงสีได้ด้วย เอาล่ะ เรามาดูต่อที่สิ่งที่อยู่ด้านในครับ ก็จะเป็น part ของสติกเกอร์แฮะ เดี๋ยวผมลองเอา layer แรกออกมาให้ดูก่อน ก็จะต้องทำการฉีก ไม่สิลอก อุ๊ย <laughs> ขอบมันขาดเลยโอเคแป๊บนึงมันเปราะบางอ่ะมันเป็นกระดาษพลาสติกอ่ะคล้ายๆกับสติกเกอร์ตัวละครครับอ่ะดูไปพร้อมๆกันนะสติกเกอร์นี่ไงโอ้โหสามารถหามาแปะอะไรก็ได้นี่เลยครับไอแผ่นนี้มันว่างๆอยู่ผมแปะเข้าไปป๊าบเข้าไปครับ ก็จะกลายเป็นว่าเราเอาไปตกแต่งอะไรก็ได้สิ่งสุดท้ายครับที่ผมบอกว่ามันซ่อนอยู่ด้านในมันก็คือสติกเกอร์ที่เกี่ยวกับเรียวเหมียวสติกเกอร์ที่เกี่ยวกับตัวละครใน Free Fire แล้วก็มี2งานดีไซน์ให้เราเลือกแปะกันได้และสิ่งถัดมานะครับจะเป็นการยกเอา layer ด้านบนที่ค่อนข้างหนาผมไม่รู้นะว่ายกออกมาแล้วจะเจออะไรเอาไปพร้อมกัน1 2เฮ้ยผมต้องสนใจหรือว่าให้ความสำคัญกับอันไหนก่อนระหว่างสิ่งที่ผมเพิ่งยกออกไปกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เอาวันนี้ก่อนไหมเพราะมันอยู่ข้างบนไงโอเคเราลองลื้อเอาโฟมกันกระแทกออกไปว้าว what it did เฮ้ยมันไม่ใช่สติกเกอร์ มันเป็นคล้ายๆกับโล่ผมลองงัดขึ้นมานี่ฮะ ว้าวพรีเมียมจัดเลยแล้วเล่นกับแสงสีแบบจริงจังมากดูดิมีความรู้เวอร์โอ้โหสวยนะสวยนะแต่ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ให้มาแค่ตัวละครมันจะต้องมีขาตั้งว่าแต่ขาตั้งอยู่ไหนผมว่าน่าจะข้างล่างเนี่ยแหละ นี่ครับ ว้าวเฮ้ยพรีเมียมจริง นี่ฮะเรียวบูย่าด้านในลำดับสุดท้ายก็จะมีเป็นแท็ก realme X Free Fire ครับวิธีประกอบไม่ยากเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันเนื่องจากคลิปนี้มันเป็นแค่พรีวิวนะรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องควรรู้อาจจะไม่เยอะมากเหมือนเป็นการโชว์ของซะมากกว่า อ่ะมาตัวละครเมื่อกี้ ชืบ ชืบเข้าไปเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูใกล้ๆอย่างนี้เลยเฮ้ยสวยเห็นไหมใครที่แบบเป็น fanboy ทั้ง realme แล้วก็เป็นแฟนเกมของ Free Fire อ่ะ ผมว่าคุณห้ามพลาดปะคุณได้ใช้แบรนด์ที่คุณชอบแล้วก็คุณก็ยังได้ของสะสมของเกมที่คุณรักเป็นไงฮะแล้วแบบสีเหลืองเหมือนกันอ่ะ very good อ่ะยังไม่จบแค่นี้ครับมันยังมีส่วนโซนด้านล่างอ่ะขอแกะต่อเลยแล้วกันครับ เฮ้ยโอเคเมื่อกี้มันเป็นเรื่องของสะสมใช่ไหมเป็นพวกแบบ gift set มันเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจแต่ part ที่อยู่ข้างล่างเนี้ยมันคือของใช้งานครับอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยผมยังไม่รู้ว่าคืออะไรคือบอกตรงผมยังไม่รู้อะไรเลยนะผมว่าแกะพร้อมคุณผู้ชมจริงๆมือถือพับได้ไม่ใช่ <laughs> คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะหน้าตามันคือ power bank นั่นแหละแต่ผมงงว่าไอ้ติ่งเนี่ยคืออะไร power bank มันมีติ่งกันด้วยเหรอเอาเป็นว่าเราดูรายละเอียดด้านข้างเนี่ยเขามีตัวหนังสือเขียนอยู่ power bank รุ่น W15 ครับที่เป็นการชาร์จไร้สาย 15 วัตต์แล้วก็มีความจุ 6,000 มิลลิแอมป์ความเร็วในการชาร์จมือถือด้วยสาย Type C เนี่ยอยู่ที่ 20 วัตต์นะครับแล้วก็เวลาที่เราชาร์จไฟกลับมาที่ตัว power bank เนี่ยความเร็วจะอยู่ที่ 18 วัตต์เฮ้ยน่าสนใจอ่ะแต่ที่คาใจจริงๆคือไอ้ติ่งเนี่ยคืออะไรผมลองกดเปิดดิอ๋อมันคือหน้าจอใช่ดิลืมไปเลยว่า power bank มันต้องมีจอ <laughs> มีไอคอนบอกเอาไว้ซ้ายบนว่าเป็นการชาร์จแบบไร้สายหรือเข้าโหมดอะไรอย่างนี้ถ้ากดค้างเป็นไง กดค้างไม่ได้มีอะไรก็แค่ปิดเครื่องทั่วไปอันนี้ถอดไม่ได้นะหน้าจอมันติดอยู่กับเครื่องไปเลยมีอีกส่วนหนึ่งครับอันนี้ยังไงก็มองออกมันคือพัดลมติดกับมือถือครับแน่นอนแหละครับการจับมือร่วมกับเกมที่เราเล่นเนี่ยมันย่อมมาพร้อมกับความร้อนหรืออุณหภูมิที่มันสะสมอยู่ที่ตัวมือถือเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแถมสิ่งที่มีประโยชน์ครับ ด้วยความที่ว่าพัดลมตัวนี้นะเบื้องต้นมีปุ่มดีไซน์สวยเฮ้ยมีแบตในตัวเหรอว้าวเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ผมนึกว่าเป็นการกดปุ่มแล้วจะกดเฉยๆนะจริงๆแล้วมีแบตในตัวด้วยแต่สเปคอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันในรีวิวเต็มได้ไหมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เตรียมตัวมาเหมือนกันว่าข้างในมันคืออะไรบ้างแต่ปกติถ้าจะให้พูดกันตามตรงพัดลมมือถือรุ่นทั่วๆไปจำเป็นจะต้องต่อสายชาร์จตลอดเวลาเพื่อให้พัดลมทำงานจะไม่นิยมใส่แบตเตอรี่มาอยู่ในตัวเขาเองนะครับสิ่งสุดท้ายก็เป็นพวกสายชาร์จและที่เป็น Type A to Type C แล้วก็ Type บรรลือฤทธิ์ให้มาเหมือนกันเลยความยาวอาจจะไม่เท่ากันนะสายเส้นหนึ่งอาจจะใช้ชาร์จตัวพัดลมสายเส้นหนึ่งอาจจะใช้ชาร์จตัว power bank เพราะฉะนั้นครับผมจะสรุปจบแค่นี้มันก็คงไม่ได้เพราะว่า layer ท้ายสุดจริงๆนี่ครับ อี นี่มันคือ map ในเกม Free Fire ครับเราเล่นเกมกันทุกวันเรารู้อยู่แล้วแหละว่า map มันไปทางไหนมันมีโซนไหนบ้างใช่ครับแต่นี่มันคือของสะสมไงคือปกติเราจะไปซื้อของสะสมแบบนี้ได้ที่ไหนถ้าเกิดว่าเราไม่ไปงานเกมถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ซื้องานจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ด้วยความที่ว่าอันเนี้ยมันมาเป็น box set gift set จับมือร่วมกับเกมสวยไหมฮะเนี่ยมันพับได้ด้วยนะใครอยากจะกางเท่ๆไว้ในห้องได้ครับผมเชื่อแหละบางคนอาจจะไม่ได้ซื้อมือถือเพื่อเล่นเกมอย่างเดียวครับอยากจะเอามือถือไปทำอย่างอื่นมือถือมันหลากหลายครับแต่ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะที่กดคลิกเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดก็ตามแต่ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องเกมอยู่แล้วเดี๋ยวผมยินดีด้วยเลยเพราะว่าเซตนี้เนี่ยมันจะกระตุ้นความอยากของคุณมากๆเลยแต่รายละเอียดว่า gift box อันนี้อยากจะได้อย่างไรเนี่ยอัปเดตไว้ที่ช่องคอมเมนต์เดี๋ยวผมเขียนให้แน่นอนนะครับเอาล่ะเราจะเข้าสู่ part การแกะกล่อง realme 14 5G ครับผมจะพามาดูเรื่องหนึ่งก็คือผมยังไม่ได้แกะซีลนี้เลยด้วยซ้ำผมไม่รู้อะไรล่วงหน้าแน่นอนครับอยากจะมารู้พร้อมๆกับคุณผู้ชมเลยแหละว่าข้างในมันมีอะไรบ้างฉีกไปเลยแบบนี้เครื่องใหม่ๆเอี่ยมๆอ่องๆจากโรงงานโบ๊ะบ้าเข้าให้พร้อมที่จะเปิดดูด้านในแล้วครับ ฉันพร้อมที่จะบินได้ ชิวิง นี่เลยครับสิ่งที่คนเป็น realme แฟนน่าจะเห็นในทุกๆรุ่นนะก็คือ make it real ครับ realme จะต้องทำทุกอย่างให้เป็นจริงครับแต่ว่าเราจะเริ่มฝั่งไหนก่อนดีครับเริ่มจากสิ่งที่อยู่ในกล่องแล้วกันอยากรู้ว่าเขาแถมอะไรมาบ้างเบื้องต้นครับก็จะมีเป็นเอกสารต่างๆนานาเยอะมากแล้วก็ปิดท้ายด้วยเข็มจิ้มถาดซึมนี่เลยให้มาดีไซน์เป็นไงอ่ะก็จะเป็นแบบวงรีทั่วๆไปครับแบบนี้จิ้มง่ายใช้งานง่ายสิ่งที่อยู่ในระดับสุดท้ายของกล่องเล็กๆเมื่อกี้คือเคสใสครับ ไม่ใช่ดิ มันเป็นเคสนุ่มนิ่ม แต่ไม่ได้ใส่ปิ๊งครับ เป็นแบบขาวขุ่น แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นขุ่นจนมองอะไรไม่เห็นครับ มันจะมีความแบบโปร่งแสงอยู่อย่างเล็กน้อย แต่ในเรื่องความนิ่มนี่นิ่มจริง ผิวสัมผัสครับออกไปแนวแบบด้านๆนะ คือเป็นแบบสักๆแต่ปกติแล้วเนี่ยเคสที่เขาแถมทั่วๆไปติดกล่องมาให้จากโรงงานเนี่ย มันจะเป็นผิวลื่นๆนะครับ อยากรู้อย่างเดียวเลย ตรงพอร์ตชาร์จนี่มีอะไรมาอุดปิดบังไว้ไหม ไม่มีนะครับ เนี่ยไม่มีเดือยปิดช่อง ซึ่งผมชอบแบบนี้มากกว่า เอาแบบว่าพร้อมจะชาร์จเมื่อไหร่เสียบได้ทันทีชอบเลยนะ แกะออกมาครับ ตัวพระเอกวางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยพูดถึงกัน สิ่งที่มักจะถูกตัดออก สิ่งที่มักจะถูกหายไปจากกล่องรุ่นใหม่ๆ ก็คือไอ้2อันนี้แหละครับที่เป็นประเด็น แต่สำหรับ realme ไม่เคยตัดพวกนี้ออกเลยครับ ให้มาในทุกรุ่น มือถือของคุณถ้าไม่ให้อะแดปเตอร์และสายชาร์จมาด้วยกัน แสดงว่าแกะกล่องออกมานั่นไม่ใช่อุปกรณ์ที่พร้อมชาร์จพร้อมใช้ แต่ realme แกะกล่องออกมาได้ทุกอย่างอย่างครบถ้วนครับ ในด้านของปลั๊กที่ให้มานะครับก็จะเป็นปลั๊กขาแบนแบบนี้ ความเร็วในการชาร์จจะอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับ เป็นเทคโนโลยี SuperVOOC Charge เอาละพอร์ตชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็น USB Type A หน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็สายชาร์จที่ให้มาอยากรู้ความยาวครับ จริงๆมาตรฐานทั่วๆไปแหละ แต่แกะให้ดูซะหน่อยเนื่องจากไม่รู้จะพูดอะไรดี ก็ประมาณสัก 80 เซนเห็นจะได้นะครับ สีขาวทั่วๆไปไม่ได้ทำสีสันอะไรมาให้นะครับ แล้วก็สายเป็นรูปแบบสายซิลิโคนประมาณนี้มาตรฐานสำหรับมือถือรุ่นทั่วๆไป ตัวพระเอกครับ รูดสไลด์ปื๊ดป๊าดออกมา ว้าว ไม่ผิดหวังครับ เพราะว่านี่คือสีที่สวยที่สุดเป็นสีโปรโมทเป็นสีทางการตลาด และเป็นสีที่มีความเชื่อมโยงกับเกมที่เขาอยากจะโปรโมทร่วมกันนะครับ สิ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Mecha Design ครับ แต่ก่อนจะพูดเรื่องความสวยงามผมขอแกะสติกเกอร์ออกก่อนได้ปะมันบังอะความหล่อเท่เนี่ยมันจะให้อะไรมาบดมาบังเนี่ยมันไม่ได้เอาไป เต็มเต็มตาพร้อมๆกัน สวยไหมฮะ มีลูกเล่นเล่นกับแสง เล่นกับไฟ เล่นกับความสะท้อน สวยมาก เจ้า Mecha Design ที่อยู่ในฝาหลังของ realme 14 5G เนี่ยเขาพยายามทำให้คล้ายกับส่วนใดส่วนหนึ่งของหุ่นยนต์ครับ ตรงวงแหวนอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่เลนส์กล้องเนี่ยเขามีการทำดีไซน์ให้มันคล้ายๆกับกงจักรครับไฟ LED ที่สามารถจะแสดงผลเป็นสีสันอะไรสักอย่างหนึ่งได้ สิ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Victory Halo ครับ เป็นไฟที่ใช้ในการแบบแสดงผลตอนที่เราชนะเกมนั้นๆ Booyah กินไก่ปุ๊บเนี่ยไอไฟตรงนี้มันจะเด้งแสงสว่างออกมา มือถือมันร่วมฉลองไปกับเราอะแปลกใหม่ดี เพราะว่าเป็นมือถือ gaming ก็จะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเกี่ยวกับเกมอะแบบนี้ถูกต้องแล้ว แล้วด้านข้างกันครับที่เป็นแบบวงลีลีเนี่ยมันคืออะไร ถ้าเกิดไม่รู้ก็นึกว่าเป็นไมโครโฟนเหมือนกัน เจ้า realme 14 5G ตัวนี้ที่อยู่ในมือเนี่ยนะ คุณได้ลำโพงคู่ครับ เราสามารถแยกแยะออกได้ว่าเสียงมันมาจากซ้ายหรือขวา ผมลองเพิ่มความดังสูงสุดให้ดูครับ มี Volume Booster มาให้ เป็น 300% นั่นคือดังแบบดังเต็มที่ดังสุดๆเลยนะ ปกติแล้วเนี่ยมือถือที่ให้เป็นลำโพงคู่ส่วนใหญ่จะตัดไอ้ Sound Booster ออกไป เพราะว่าได้ลำโพงสองข้างอยู่แล้วจะ boost เสียงขึ้นไปให้ดังอีกทำไม แต่ realme ไม่ได้คิดอย่างนั้นครับไหนๆให้มาก็ให้ให้สุดไปเลยลำโพงคู่ด้วย Sound Booster ด้วย แล้วทำได้ตั้ง 300%ด้วย Very Happy New Year ปุ่มล็อกจอตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงๆครับ ซึ่งมีการล้อเลียนระหว่างฝาหลังที่อยู่บริเวณด้านบนขวามือตรงนี้เห็นไหมเป็นเฉดเป็นโทนเดียวกัน มันไม่ได้เป็นแบบแดงสดนะครับ แต่มันออกเป็นแดงผสมส้มๆ แป๋นๆหน่อยประมาณหนึ่ง ด้านล่างของตัวเครื่องครับมีอะไรบ้างถือจับฝั่งนี้ดีกว่า เอาล่ะเมื่อจิ้มถาดซิมออกมาดูนะครับ ด้านในเนี่ยรองรับเป็นซิมขนาดนาโนครับจำนวน 2 เบอร์ แน่นอนแหละถ้าดูกันแบบนี้แล้วคือไม่รองรับการใส่ micro SD card หรือเปล่าอ้อจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ คือเราสามารถเลือกได้ว่าเป็น 1 ซิม 1 micro SD card ก็ได้ดูจากไอคอนตรงนี้นะครับ หรือจะเลือกเป็นใส่ 2 เบอร์เต็มๆ เน้นๆ เลยก็ได้ครับ เอาล่ะ เรามาดูต่อที่ด้านข้างกันครับ เป็นรูไมโครโฟนในตำแหน่งที่ 2 แล้วก็รูชาร์จ Type C ปิดท้ายด้วยลำโพงที่อยู่นิ้วชี้ด้านบน เป็นดีไซน์แบบตะแกรง 4 ช่องแบบนี้นะครับ เอาล่ะ เบื้องต้นเนี่ยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ผมไม่รู้นะว่าขายเท่าไหร่ เพราะว่าโหอีกหลายวันเลยแหละกว่าจะมีงานเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ แต่ขอพาไปดูหน่อยไม่ว่าจะขายเท่าไหร่ก็ตามแต่นะ รองรับ Wi-Fi ทั้ง 2.4 แล้วก็ 5 GHz เพราะฉะนั้นเชื่อมต่อ 5 GHz แล้วไปกันต่อ Gemini Live มีในรุ่นนี้ไหม เราข้ามมาดูที่บรรทัดนี้นะครับ เขาบอกว่า Gemini Live เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ฟีเจอร์นี้มาใน realme 14 5G ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ของจอเขาเนี่ยไม่ใช่จอโค้งนะครับ เป็นจอแฟลตแบนราบแบบนี้หลายๆ คนถูกใจเพราะว่าหาฟิล์มติดง่าย แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยจากโรงงานเขาติดฟิล์มใสมาให้อย่างเรียบร้อยแล้วนะ เป็นฟิล์มพลาสติกเนี่ยแหละ ใครอยากจะเปลี่ยนไปเป็นฟิล์มกระจกก็แล้วแต่เลย หน้าจอของเขาเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ เป็น Panel AMOLED Display สังเกตอย่างหนึ่งไหมหน้าจอของเขาแสงจ้า สีสวยสด มองมุมไหนเนี่ยรายละเอียดก็ยังคงชัดเจนอยู่ เรียกได้ว่ามุมมองของเขากว้างกว่าจอปกติ เพราะเป็น AMOLED Display นี่แหละ ความสว่างเขาเป็นไง ลองปรับให้ดูแบบนี้ครับ จ้าสุดของเขาจะประมาณนี้นะ ข้อดีของ Realme UI รุ่นใหม่ๆเนี่ย อันนี้ผมขอชื่นชมเลยนะ เวลาที่คุณปรับความสว่างเนี่ย หากเป็นคนที่ชอบตั้งค่าความสว่างแบบตามใจเอาไว้ คุณสามารถจะกด auto ก็ได้ในการเลื่อนตรงนี้เลยครับ คือปกติต้องเข้าหน้าตั้งค่าใช่ไหมมันเสียเวลา ลองติ๊กตรงนี้ครับ เนี่ย ติ๊กปุ๊บ มันจะกลายเป็น auto กับ manual ทันที ซึ่งมันสะดวกมาก มันเร็วมาก ไม่จำเป็นต้องไปขั้นตอนเดิมๆ ตั้งค่าหน้าจอความสว่าง เสียเวลาครับ แบบนี้ดีกว่าเร็วกว่า หน้าจอของเขาสามารถแสดงความละเอียดสูงสุดคือ Full HD Plus นะครับ หรือว่าขนาด 1080 คูณ 2,400 พิกเซล ในด้านของ refresh rate นะครับ ด้วยความที่ว่าทำมือถือออกมา ขายเรื่องงานเกมโดยเฉพาะเลยเนี่ย เล่นเกมจะต้องเทพต้องซ่า การแสดงผลก็เลยกลายเป็น 120 Hz แบบเต็มรูปแบบครับ และแน่นอนว่าเกมที่รองรับนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นใดครับ Free Fire เอาล่ะเรื่องกล้องนะครับเรามาส่องดูรายละเอียดด้านในกันหน่อยดีกว่านะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามี2เลนส์ก็คือด้านบนและด้านล่างกล้องหลักเนี่ยมีความละเอียด50ล้านพิกเซลครับเน้นถ่ายทั่วๆไปเน้นถ่ายเล่นเน้นถ่ายจริงจังได้แหละรูรับแสงอยู่ที่ระดับ f 1.8 และที่สำคัญคือมีระบบกันสั่นในชิ้นเลนส์ครับนั่นก็คือ OIS ใครถ่ายงานวิดีโอที่จะต้องได้ความแบบภาพลื่นไหลมีกันสั่นในตัวเดินถ่ายก็ได้อะไรประมาณนี้รุ่นนี้ตอบสนองนี้ได้แน่นอนครับอุบไว้แค่นี้สำหรับเรื่องกล้องหลังเรามาดูกันที่กล้องหน้าครับความละเอียดจะอยู่ที่16ล้านพิกเซลครับรูรับแสงเนี่ยอาจจะแคบหน่อยคือแบบว่ามันอาจจะทำให้ภาพดูไม่ค่อยใสกิ้งซึ่งเขาจะให้ f-stop มาอยู่ที่ 2.4 ครับและแน่นอนครับกล้องหลังมีระบบกันสั่นแล้วใช่ไหมกล้องหน้าก็มีกันสั่นครับแต่เป็นรูปแบบซอฟต์แวร์ไม่ใช่ในเซนเซอร์ไม่ใช่ในเลนส์นะครับนั่นก็คือ EIS นั่นเองนั่นกลายเป็นว่าใครที่ชอบเซลฟี่หรือถ่ายคลิปที่เป็นหน้าเราเองเนี่ยเป็นวิดีโอภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะได้ความแบบกันสั่นไปด้วยในตัวถือถ่ายเดินถ่ายไปไหนมาไหนนิ่งกริบๆดูแล้วไม่เวียนหัว
และนี่ก็คือตัวอย่างของวิดีโอกล้องหน้านะครับที่เราตั้งค่าเป็น 1080p 30 เฟรมเอาไว้ สิ่งที่ผมบอกว่ามีระบบกันสั่นนั้นมันกันสั่นยังไงเดี๋ยวกล้องนี้ดูมือผมดีๆนะผมจะแกล้งๆเขย่า ถามว่าไอ้เขย่าตรงเนี้ย เวียนหัวไหมฮะรู้สึกลายตาไหมฮะไม่ต้องเขย่าก็ได้เอาเป็นว่าผมโยกย้ายใส่สะโพกไปมาแบบนี้ สวัสดีครับวันนี้รายการ iNewch นะครับเราอยู่กับ realme 14 5G ครับดูแล้วรู้สึกเวียนหัวไหมเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าไม่มีระบบกันสั่นมาให้เลยเนี่ยมันจะโยกกว่านี้นะครับมันจะสั่นมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือวิดีโอที่ผมรู้สึกว่ามันคือมาตรฐานแล้วนะครับเป็นการสั่นด้วยซอฟต์แวร์ก็ยังดีกว่าไม่ให้อะไรอะไรมาเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ว่าในความเป็นจริงนั้นเนี่ยเขามีปุ่มให้เรากดครับตรงบริเวณด้านบนหน่อยเนี่ยเขาจะใส่เป็นไอคอนรูปกล้องแล้วก็ทำเป็นสัญลักษณ์ยึกยือยึกยือเอาไว้เนี่ยเขาเขียนว่านี่คือฟังก์ชันกันสั่นพิเศษเพราะฉะนั้นครับ ยังไม่จบครับลอง test <laughs> โยกเข้าโยกออกอีกรอบแล้วกัน อ่ะเรามาสวัสดีกันใหม่ สวัสดีครับ realme 14 5G ครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวแล้วมีการจับมือเข้ากับ Free Fire นี่เลยครับ กล่อง box set box gift big gift box อันนี้ โอ้โห ด้านในพาไปดูกันแล้วว่ามันมีอะไรกันบ้าง ว้าวซ่าไหมครับอ่ะนี่ไง คลิปแบบเดินก็ได้ โยกไปไหนมาไหนก็ได้ ภาพไม่เวียนหัวด้วย เอาเป็นว่าเรามายืนยันกันอีกทีนึงนะครับ ว่ากล้องหน้าเนี่ยมีการสั่นด้วยซอฟต์แวร์มันมีประโยชน์ขนาดไหนอะดูดี
เนี่ยด้านล่างหน่อยเนี่ยจะมีซูม 2 เท่า แล้วก็จะมีเด้งซูมเป็น 5 เท่าครับ ซึ่งแน่นอนมันคือการซูมด้วยเซ็นเซอร์ครับ หรือว่าเป็นซูมดิจิตอลนั่นแหละ ในโหมดภาพถ่ายปกติเนี่ยมีการ retouch หน้าเนียนให้ด้วย ปรับตั้งได้เป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ Live Photo ครับ เวลาเราถ่ายภาพนิ่งเนี่ยจะได้เป็นคลิปสั้นๆ มาให้เราใช้งานด้วย แล้วก็โหมด motion แบบว่าถ่ายรูปที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยจะใช้ AI ในการ snap ให้ภาพนั้นเนี่ยมันหยุดนิ่งได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ speed shutter สูงสุดเนี่ยเห็นเขาเขียนเอาไว้ว่า 1 ต่อ 10,000 วินาทีเลยนะ หยุดภาพกลางอากาศได้แน่นอน เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูในคลิปรีวิวเต็มไม่ต้องห่วงนะครับ นี่เลยครับโหมดรูปบุคคลนะครับในกล้องหลังนะ ปรับอะไรได้บ้าง คล้ายๆกับ preset filter การถ่ายภาพคน 3 รูปแบบนะครับ ก็มีการจัดแสงสีสันอะไรเงี้ยมาให้ใช้งานกัน แล้วก็จะมีการตั้งค่าหน้าเนียนนะครับ ให้เราเลือกใช้เหมือนกับกล้องหน้าเมื่อกี้เลย แล้วก็ในด้านของการเบลอหลังเนี่ยปรับเป็น f stop ได้ตามใจ เริ่มต้นตั้งแต่ f 1.4 ไปจนถึง f 16 ด้วยความที่ว่าคลิปนี้มันเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มครับ เป็น preview ยั่วน้ำลาย เพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยได้ทำความรู้จักคร่าวๆก่อนว่ามันคืออะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมพูดทุกเรื่องเลยนะ คลิปรีวิวเต็มๆผมไม่มีอะไรให้พูดแล้วไงขออุบขอเก็บไว้ให้หน่อย ส่วนใครอยากรู้เรื่องอะไรนะ พิมพ์เข้ามาใต้ช่องคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลย เราจะได้เอาคำถามเหล่านี้ไปตอบในคลิปเต็มไง เราจะได้รู้พร้อมกัน เราจะได้เก็บข้อมูลไปพร้อมๆกัน บางทีผมเตรียมข้อมูลเอง ผมก็จะเอาแบบพื้นฐานของเรื่องที่ต้องรู้ เอามาพูดให้ฟัง แต่มันมีบางเรื่องที่ไม่ได้เล่า แล้วคนอยากรู้อะไรเงี้ย ก็จะเอาข้อมูลเหล่านั้นมารวมๆกันด้วย อดใจไว้แป๊บเดียว อย่างที่บอกครับ รวบรวมคำถามมาอยากรู้อะไรถามมาครับ อยากจะบ่นอะไรก็บ่นมาครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น preview เรียกน้ำจิ้มน้ำจิ้ม แต่ผมพยายามใส่ทุกหัวข้อที่แบบอยากจะพูดให้ได้มากที่สุดแล้ว ขอบคุณท่านที่ติดตามดูและดูคลิปนี้จนจบนะครับ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าที่เป็นคลิปรีวิวเต็มไปแล้วครับ สวัสดีครับ